ผู้นึกถึงตถาคตจะพ้นจากภัยพิบัติให้ภาวนาพระคาถาดังต่อไปนี้ ทิตะทิราทะนัง มันทะโรกะสีลา กะราระสติโส จะทิโห คะหะตะเม ให้ท่านท่องหรือบ่นไว้หรือจดใส่ผ้าหรือแผ่นโลหะอย่างใดอย่างหนึ่งแล้วผูกหรือพันไว้ที่ศีรษะสารพัดวินาศสันติประเสริฐนักให้สวดภาวนาทุกวันหรือใส่กรอบบูชาไว้บนหิ้งพระจะดีมาก โดยเรื่องที่จะนำมาเล่านี้เป็นเรื่องที่มีการเล่าขานมานานหลายปีโดยที่มาจากอาจารย์สมโชติคงพิทักษ์โดยเป็นเรื่องราวเกี่ยวกับภัยพิบัติของโลกที่จะเกิดขึ้นในอนาคตซึ่งมีเรื่องราวใกล้เคียงกับคำทำนายอันโด่งดังของนอสตราดามุสที่เห็นเลข เก้าเก้าเก้า ในปีที่เกิดภัยพิบัติ ภัยพิบัติเกิดจากเวรกรรมของมนุษยชาติคือก่อบาปก่อเวรกันมากโดยเฉพาะอย่างยิ่งแรงอาฆาตพยาบาทของผู้ที่ตกทุกข์ได้ยากเพราะถูกฆ่าถูกทรมานถูกเอารัดเอาเปรียบพลังความชั่วร้ายของแรงอาฆาตพยาบาทเหล่านี้มีการสะสมกันมาแต่โบราณจนถึงยุคปัจจุบันซึ่งผ่านสงครามใหญ่ๆและสงครามโลกมาสองครั้งทำให้บังเกิดเป็นกลุ่มดาวสีดำขนาดมหึมาจำนวนสามดวงขึ้นมาซึ่งจะกล่าวว่าเป็นหลุมดำก็ไม่แน่ใจว่าจะใช่แต่มีพลังงานมหาศาลมากกว่าดวงอาทิตย์ของระบบสุริยะจักรวาลของเราเสียอีก วงโคจรของดาวนี้ดวงแรกอยู่ห่างจากดวงอาทิตย์เป็นระยะสี่เท่าของดาวพลูโต ในวันเกิดเหตุจะมีดวงดาวเรียงกันอยู่สิบดวงขาวสว่างเจ็ดดวงดำสนิทสามดวงนอกจากนี้ยังมีกลุ่มหมอกสีดำเป็นกลุ่มก้อนพลังงานสองกลุ่มต่อท้ายดวงดำทั้งสามดวงนี้ด้วยดาวทั้งสิบดวงและกลุ่มพลังงานสีดำอีกสองกลุ่มเรียงตัวกันมาเป็นแนวเส้นตรงสำหรับกลุ่มดาวที่กล่าวนี้ยังกล่าวไม่ละเอียดถ้าต้องการให้ละเอียดต้องคำนึงถึงดวงจันทร์ดวงดาวนพเคราะห์ในระบบสุริยะจักรวาลด้วยโดยเฉพาะดวงจันทร์ของโลกจะให้ผลกระทบรุนแรงที่สุดเพราะอยู่ใกล้โลกที่สุด เหตุการณ์ที่สำคัญจะเกิดขึ้นได้ตั้งแต่พ.ศ. สองพันห้าร้อยสี่สิบ เป็นต้นไปโดยในวันเกิดเหตุจะมีดาวจำนวนสิบดวงและกลุ่มหมอกอีกสองกลุ่มเข้ามาเรียงตัวกันเป็นดาวที่มีแสงสีขาวเป็นดาวขนาดเล็กเจ็ดดวงและเป็นดาวที่มีขนาดใหญ่อีกสามดวงส่วนกลุ่มหมอกอีกสองกลุ่มเป็นสีดำการเรียงถูกตีกลับไปกลับมาจนคนบนโลกมนุษย์สัมผัสได้ คนจะมีอาการขนหัวลุกโดยไม่มีสาเหตุ สารและวัตถุที่มีอำนาจแม่เหล็กจะเคลื่อนที่ได้เอง ไฟฟ้าตามอาคารบ้านเรือนจะดับดับติดติด ประตูนิมิตจะถูกเปิดขึ้น สสารและวัตถุต่างๆจะถูกเคลื่อนย้ายผ่านประตูมิติได้ ในวันที่เกิดเหตุจะเกิดสุริยุปราคาขึ้นก่อน เมื่อดวงจันทร์โคจรเข้ามาในแนวเส้นตรงเดียวกับโลก และดวงอาทิตย์ในเวลาเดียวกัน ก็จะเป็นจุดเริ่มต้นของภัยธรรมชาติ ซึ่งจะเกิดขึ้นอย่างต่อเนื่อง และค่อยๆรุนแรงขึ้น แผ่นดินไหวทั่วโลกจะนาน แปดถึงเก้า ชั่วโมง ภัยธรรมชาติที่เกิดขึ้นจะมีอยู่สี่ระดับ คือ หนึ่ง ทำลายทั้งจักรวาล คือไม่มีอะไรเหลืออยู่ในสุริยะจักรวาลเลย แม้แต่ดวงอาทิตย์ก็แตกสลายไปด้วย สอง ดาวพระเคราะห์บางดวงในระบบสุริยะจักรวาลแตกสลายไป ซึ่งจะทำให้ระบบสุริยะจักรวาลเสียสมดุล วงโคจรของดวงดาวอาจจะเปลี่ยนไป สาม ไม่มีดาวพระเคราะห์ดวงใดแตกสลายไป แต่ว่าจะได้รับผลกระทบอย่างรุนแรง และเสียหายมากบนพื้นผิว หรือเปลือกของดาวพระเคราะห์แต่ละดวง เช่น เกิดแผ่นดินไหว แผ่นดินแยก และภูเขาไฟระเบิด ทั่วไปหมดทั้งดวงดาว เท่าที่ทราบด้วยดวงจิต ขณะนั้นประเมินว่าจะเกิดในระดับที่สามนี้ สี่ เกิดความเสียหายขึ้นกับพื้นผิว หรือเปลือกของดาวพระเคราะห์แต่ละดวง แต่ว่าระดับความรุนแรงน้อยกว่าข้อสาม คือเกิดความเสียหายเป็นบางจุด บางพื้นที่ ในกรณีนี้ความเสียหายบนพื้นโลก เช่น เกิดแผ่นดินไหวรุนแรง เป็นบางประเทศ ภูเขาไฟระเบิดเป็นบางจุด ระดับความรุนแรงที่ท่านเห็นนั้น โลกจะมืดเป็นเวลาสามวัน ก่อนเกิดภัยอันนี้ คงจะเป็นผลของระเบิดนิวเคลียร์ที่เป็นเมฆปกคลุมโลก ส่วนบางประโยคที่ไม่ได้นำมาลง คือการที่ดวงดาวต่างๆ ถูกตรึงจากแรงโน้มถ่วง ทำให้การโคจรสะดุดนั้น ส่วนนี้อาจทำให้เสียขวัญ ส่วนคนไม่ดี งานส่วนนี้เป็นหน้าที่ของผู้วิเศษ รับผิดชอบอยู่แล้ว ภัยธรรมชาติที่เกิดขึ้นกับโลกมนุษย์ สามารถแยกออกเป็นภัยที่เกิดขึ้นในรูปของธาตุทั้งสี่ คือดิน น้ำ ลม ไฟ หนึ่ง ดิน ภัยที่เกิดขึ้นในรูปแบบของดิน คือแผ่นดินแยก แผ่นดินไหว แผ่นดินถล่ม แผ่นดินทลาย เกาะจม สอง ภัยพิบัติที่เกิดจากน้ำ ได้แก่ ภาวะฝนแล้ง ติดต่อกันยาวนานในบางประเทศ และเกิดภาวะน้ำท่วมในบางประเทศ ในระหว่างที่เกิดการซ้อนกันของดวงดาวต่างๆ ทำมุม หนึ่งร้อยแปดสิบ องศา น้ำแข็งขั้วโลกละลาย น้ำทะเลจะหนุน ท่วมสูง เกิดคลื่นใหญ่ ความสูง หนึ่งพัน ถึง สองพัน เมตร เนื่องจากคลื่นใต้น้ำ ซึ่งเกิดจากการระเบิดของภูเขาใต้ทะเล สาม ภัยที่เกิดในรูปแบบของลมก็มี ลมพายุชนิดต่างๆ เช่น ทอร์นาโด ลมไต้ฝุ่น เกิดขึ้นในท้องที่ต่างๆ ทั่วโลก เมื่อเกิดแผ่นดินไหว และแผ่นดินแยกนี้ ก็จะมีอากาศบางชนิดที่เป็นพิษอย่างร้ายแรง ขึ้นมาจากใต้พิภพ เรียกว่าลมสลาตัน ลมสลาตันตัวนี้อาจจะเป็นก๊าซ ซึ่งมักจะพบในการเจาะน้ำมันมีอันตราย ถ้ามีการสูดดมประมาณ หนึ่งร้อย พี จี เอ็ม จะเสียชีวิต ซึ่งจะย่อยสลายทุกสิ่งทุกอย่างที่ลมพัดผ่านไป ให้กลายเป็นผุยผงไปหมด ลักษณะของลมนี้คล้ายกับหมอกลงในยามเช้า หนาทึบมาก ถ้าได้สัมผัสลมนี้แล้ว จะไม่รู้สึกร้อนหรือเย็น ขณะที่เกิดลมนี้ก็ไม่มีการแกว่งไกวของใบไม้ มีความเงียบสงบหรือเสียงค่อยๆ ลมนี้จะค่อยๆแผ่กระจายออกมาจากรอยแตกของเปลือกโลก ไม่ว่าจะเป็นบนบกหรือใต้ทะเล สี่ ภูเขาไฟระเบิดเกิดขึ้นทั่วไป อากาศจะร้อนอบอ้าวผิดปกติ แผ่นดินจะแยกมีไฟพุ่งขึ้นจากใต้พิภพ บางครั้งมีสัตว์นรกหลบหนีขึ้นมาเพ่นพ่านด้วย ข้อสังเกต ก่อนที่จะเกิดเหตุการณ์ปรากฏขึ้น คือจะมีสงครามนิวเคลียร์เกิดขึ้น ท้องฟ้าจะมีเม็ดดำขนาดใหญ่ แผ่ปกคลุมไปทั่ว มีฝนตกตลอดเวลา ผสมกับลมพายุ และฟ้าจะผ่าในพื้นที่นั้นตลอดเวลา ต่อเนื่องเป็นเวลาหลายๆวัน ภาคใต้โดยเฉพาะทางตอนล่างจะพบกับพายุ น้ำท่วม แผ่นดินไหว และคลื่นขนาดยักษ์ พัดเข้ามา ทุกสิ่งทุกอย่างจะสูญสิ้นไปหมด แผ่นดินจะหายไปเหลือเพียงเกาะ เพียงไม่กี่เกาะ คนที่อาศัยอยู่เสียชีวิตเกือบหมด ภาคกลางจะพบกับพายุฝนอย่างหนัก แผ่นดินไหว แผ่นดินแยก กรุงเทพมหานคร และจังหวัดใกล้เคียง จะจมลงไปหมด เนื่องจากแผ่นดินไหวและทรุดตัวลงจนกลายเป็นทะเล ภาคตะวันออกเฉียงเหนือจะพบภัยพิบัติน้อยกว่าภาคอื่นๆ เพราะภาคนี้ประสบเคราะห์กรรมอยู่เสมอ เป็นการใช้หนี้กรรมอยู่เป็นประจำแล้ว โดยภาคนี้จะพบลมพายุและแผ่นดินไหวบ้างเล็กน้อย จังหวัดที่ปลอดภัยก็มีอุดรธานี ขอนแก่น และชัยภูมิเป็นต้น แต่ปัญหาสำหรับภาคนี้คือผู้คนที่รอดตายจะต้องพบกับโรคระบาดและอดอยาก เพราะพืชพันธุ์ธัญญาหารถูกภัยธรรมชาติทำลายหมด ภาคเหนือจะพบกับภัยธรรมชาติก็คือแผ่นดินไหวและแผ่นดินแยก มีไฟพวยพุ่งออกมาจากใต้พิภพ มีผู้คนล้มตายจำนวนมากเช่นเดียวกับภาคใต้และภาคกลาง สรุปว่าหลังจากเกิดภัยพิบัติแล้ว ประเทศไทยจะต้องทำแผนที่ใหม่ เพราะดินแดนบางส่วนจะจมลงใต้ทะเล สำหรับภัยพิบัติที่เกิดขึ้นในประเทศต่างๆทั่วโลกเป็นดังนี้ ประเทศที่เป็นเกาะ เช่น ญี่ปุ่น ฮ่องกง สิงคโปร์ ฟิลิปปินส์ ไต้หวัน จะจมหายไปเกือบหมด ประเทศที่เคยเป็นผู้ก่อสร้างสงครามในสมัยสงครามโลกครั้งที่หนึ่งหรือครั้งที่สอง ก็ต้องชดใช้หนี้กรรมที่ตามมา เนื่องด้วยแรงคำสาปแช่งของผู้ได้รับเคราะห์ เนื่องจากสงครามทั้งสองทำให้ประเทศเหล่านั้นประสบกับภัยพิบัติที่เกิดจากแรงอาฆาตจนพังพินาศไปหมด ประเทศที่เคยล่าอาณานิคม ประเทศที่เคยค้าทาสและใช้แรงงานทาสมาก่อน จะต้องประสบกับภัยพิบัติจากคำสาปแช่งของผู้ที่ต้องทนทุกข์ทรมานในอดีต และกลุ่มประเทศที่เคยล่าอาณานิคมมาก่อน จะหันมาทำสงครามกันเอง อันที่จริงแล้วภัยพิบัติอันเนื่องมาจากแรงบาปกรรมและแรงสาปแช่งเริ่มตั้งแต่ปีพ.ศ. สองพันห้าร้อยสามสิบ แล้ว แต่ที่เกิดน้อยทำให้สังเกตเห็นไม่ชัด เนื่องจากผู้มีฤทธิ์ใช้ฤทธิ์ต้านแรงคำสาปแช่งเหล่านี้ไว้ แต่ในปีพ.ศ. สองพันห้าร้อยสามสิบแปด ถึง สองพันห้าร้อยสามสิบเก้า ผู้มีฤทธิ์ทั้งหลายจะเริ่มอ่อนแอลงและต้านแรงคำสาปแช่งไว้ไม่อยู่ พอปีพ.ศ. สองพันห้าร้อยสี่สิบ ภัยพิบัติจะเริ่มเกิดขึ้นอย่างต่อเนื่องไปเรื่อยๆ แต่ยังไม่รุนแรงมากนัก ภายหลังจากเกิดภัยพิบัติอันเนื่องมาจากแรงอาฆาตพยาบาทและคำสาปแช่งของเหล่ามนุษย์โลกที่ต้องทนทุกข์ทรมาน เนื่องจากถูกเอารัดเอาเปรียบและข่มเหง ประชากรทั่วโลกจะมีชีวิตรอดเหลือเพียงไม่เกินหนึ่งร้อยล้านคน คนที่รอดชีวิตภายหลังเหตุการณ์ครั้งนี้จำแนกได้สามประเภทคือ หนึ่ง พวกที่รอดชีวิตแต่สูญเสียสติสัมปชัญญะอย่างสมบูรณ์ที่เป็นเช่นนี้เนื่องจากมีจิตใจและสติไม่เข้มแข็งพอ ไม่ได้ฝึกเจริญกรรมฐานมาก่อน ไม่สามารถทนเห็นสภาพของเหตุการณ์ต่างๆได้ เช่น คนตายจำนวนมาก แผ่นดินไหว แผ่นดินแยก สอง พวกที่รอดชีวิตแต่สูญเสียสติสัมปชัญญะไปชั่วขณะ หรือบางส่วนที่เรียกว่ากึ่งดีกึ่งบ้า พวกนี้ได้แก่ผู้ที่ฝึกหัดกรรมฐานมาบ้าง จนมีพื้นฐานพอสมควร แต่ยังไม่แข็งแกร่งพอ สาม พวกที่รอดชีวิตและมีสติสัมปชัญญะอย่างสมบูรณ์ ซึ่งจะมีจำนวนน้อย ได้แก่ผู้ที่เจริญกรรมฐานมานานหลายปี จนมีจิตใจเข้มแข็ง มองเห็นการเกิด แก่ เจ็บ และตาย เป็นธรรมดาของมนุษย์โลก หรืออาจกล่าวได้ว่าเป็นผู้ที่เคยเจริญมรณานุสติมาเป็นประจำ แล้วจนไม่กลัวความตาย และมองเห็นความตายเป็นเรื่องธรรมดานั่นเอง ตามที่หลวงพี่วานิชท่านเห็นทางกรรมฐานมา ท่านกล่าวต่อไปอีกว่าประเทศไทยจะมีผู้รอดชีวิตมากที่สุดเมื่อเทียบกับประเทศอื่นๆทั่วโลก คือประเทศไทยจะเสียหายเพียงแค่ เจ็ดสิบเปอร์เซ็นต์ ขณะที่ประเทศอื่นเสียหายเกินกว่า เก้าสิบเปอร์เซ็นต์ ภายหลังภัยพิบัติครั้งใหญ่นี้ มนุษย์โลกที่รอดชีวิตมาได้ยังต้องประสบกับโรคระบาดตายไปอีกไม่น้อย หลังจากเหตุการณ์ทั้งหมดนี้ผ่านพ้นไปแล้ว โลกมนุษย์คงเหลือแต่ผู้ที่มีศีลธรรม คนชั่วทั้งหลายจะเสียชีวิตไปหมด หรือกลายเป็นคนบ้า สูญเสียสติสัมปชัญญะ เพชรนิลจินดา และทรัพย์สมบัติทั้งหลายจะผุดขึ้นมาเกลื่อนพื้นโลก พันไม้ต่างๆแปลกๆ จะออกดอกออกผลเต็มไปหมด อาหารการกินจะอุดมสมบูรณ์มาก แต่ใช้เวลาอีกหลายร้อยปี โลกมนุษย์จะค่อยๆวิวัฒนาการขึ้นมาใหม่อีกครั้ง ภายหลังจากที่ถาวรวัตถุทั้งหลายถูกทำลายลงไปหมด ทัศนคติและค่านิยมของคนในยุคนี้จะตรงกันข้ามกับในยุคก่อนเกิดภัยพิบัติ คือมีความเจริญทางจิตใจและมีคุณธรรมสูงขึ้น แต่ความเจริญทางวัตถุจะมีน้อยมาก เพราะจะต้องก่อสร้างกันใหม่หมด เพชรนิลจินดาทั้งหลายที่กองเกลื่อนพื้นดินจะไม่มีค่า อาหารการกินจะมีค่ามากกว่า ประเทศไทยซึ่งมีคนรอดชีวิตมากกว่าประเทศอื่นๆ จะค่อยๆเจริญขึ้น มาจนภาษาไทยกลายเป็นภาษาหลักของโลกในที่สุด เนื่องจากคนในประเทศอื่นๆ ถึงแม้ว่าจะรอดชีวิตก็มีสติวิปลาสไปหมด และการเจริญกรรมฐานนั้นก็มีปฏิบัติกันเฉพาะในเมืองพุทธเท่านั้นเป็นส่วนมาก เมืองนอกก็มีแต่น้อย และจิตสมาธิไม่สูงเหมือนคนไทย ชาวไทยผู้มีศีลธรรมซึ่งเหลือรอดจากภัยพิบัตินี้จะได้ทำบันทึกเหตุการณ์ครั้งนี้เอาไว้ และหลังจากนี้ไปอีก สามร้อย ปี ถึง สี่ร้อย ปี วิชาการสิ่งก่อสร้างจะเกิดขึ้นอีกครั้ง ควบคู่กับจิตใจของมนุษย์โลก ซึ่งเจริญเข้าสู่ยุคศรีวิไล คือมีชีวิตงดงาม หลวงพี่วานิชท่านเล่าว่าผู้ที่จะไปเกิดในยุคนี้ได้ จะต้องเป็นผู้ที่มีศีลธรรม รู้จักทำบุญทำทานมากพอสมควร เมื่อท่านได้เล่าถึงภัยพิบัติต่างๆแล้ว ท่านได้เล่าต่อไปว่า ท่านได้เอ่ยถามเทวดาผู้มาแจ้งข่าวท่านในกรรมฐาน ภัยพิบัติที่จะเกิดขึ้นจะสามารถแก้ไขหรือบรรเทาได้อย่างไร แค่ไหน เทวดาตอบว่าไม่สามารถจะระงับภัยพิบัติได้ แต่สามารถบรรเทาให้บางเบาลงได้ ตามการปฏิบัติดีปฏิบัติชั่วของชาวโลกทั้งหมด เพราะว่าสาเหตุของภัยพิบัตินั้นเกิดจากความชั่วร้ายต่างๆ ที่สะสมมาในจักรวาลนี้นับหมื่นๆปี โดยเฉพาะอย่างยิ่งจากการทำชั่วบนโลกมนุษย์นี่เอง ทุกครั้งที่มีการทำชั่วเกิดขึ้น คือผิดศีลขั้นพื้นฐาน หรือศีลห้า จะต้องมีผู้เดือดร้อน หรือเจ้ากรรมนายเวรนั่นเอง เช่น หนึ่ง ปาณาติปาต คือการฆ่าสัตว์หรือมนุษย์ วิญญาณของสัตว์หรือมนุษย์นั้น ย่อมอาฆาตพยาบาท จองเวร และเกิดเป็นพลังงาน แห่งความชั่วร้ายขึ้น สอง อทินนาทาน คือการลักทรัพย์ เจ้าของทรัพย์ย่อมเสียหาย และมีจิตผูกพยาบาทเช่นกัน สาม กาเมสุมิจฉาจาร คือการประพฤติผิดทางเพศ ผู้เป็นบิดามารดา หรือสามีภรรยา ย่อมโกรธแค้น ที่ผู้ที่รักถูกล่วงเกิน หรือถูกแย่งสิทธิ์ สี่ มุสาวาทา คือการกล่าวปดมดเท็จ ผรุสวาท หยาบคาย เพ้อเจ้อ ใส่ร้ายป้ายสี ผู้ที่ถูกกระทำ ย่อมได้รับความเสียหาย และมีจิตใจที่ผูกพยาบาทอาฆาต ดังนั้นจะเห็นได้ว่าทุกครั้งที่มีการรังแกกัน หรือล่วงเกินกัน ถ้าหากเจ้าทุกข์ยังไม่อโหสิกรรมให้ หรือยังไม่ให้อภัยแก่ผู้ที่ล่วงเกินแล้ว เจ้าทุกข์จะกลายเป็นเจ้าหนี้ หรือเจ้ากรรมนายเวร คอยตามทวงหนี้แก่ผู้ล่วงเกิน ไปในทุกภพทุกชาติ จนกว่าจะสำเร็จ และยังมีพลังงานอีกส่วนหนึ่ง ซึ่งเป็นความอาฆาตพยาบาท หรือพลังงานความชั่วร้าย ที่ล่องลอยไปสะสมกันในจักรวาล ซึ่งเมื่อสะสมกันมาเป็นเวลานานๆ หลายหมื่นหลายแสนปี จึงกลายเป็นดาวสีดำขนาดใหญ่ มีพลังงานความชั่วร้ายที่มีเป้าหมายเพื่อทำลายสุริยะจักรวาล